โปรเจกต์นี้ขึ้นมาลูก
เป็น feel เหมือนอยากเรียกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาดูอ่ะเป็น feel เหมือนแบบไปมาดูกันได้แล้วนะมาดูเถอะอยากให้ทุกคนได้ดู
ครับ
เป็นผลงานที่เหมือนใหม่กับพี่เต๋อ
ครับ
ที่เติบโตอยู่ท่ามกลางสายตาทุกคนแล้วก็ได้กับผู้ใหญ่ช่วยเหลือเรากันมาเยอะมากๆนะคะ
ใช่ครับ
ก็อยากให้ทุกคนได้เห็นโปรเจกต์นี้ว่าเป็นยังไง
พี่เต๋อละค่ะ
ครับก็เป็นโปรเจกต์ที่ผมไปขอความช่วยเหลือจากหลายคนมาก แล้วก็เหมือนเราเริ่มต้นกันมา2คนนะครับจากผมกับน้องใหม่เริ่มต้นตั้งแต่สร้างบริษัทแล้วก็สร้างซีรีส์เรื่องนี้ขึ้นมา แล้วก็วันนี้มันเป็นวันที่แบบเหมือนครั้งแรกเหมือนประมาณว่าแบบคล้ายๆว่ามีลูกแล้วอุ้มลูกมาให้คนดู มันก็แบบมีความ
เหมือนเราออกมาจากห้องคลอดอ่ะแล้วเป็นแบบพี่คะนี่ลูกหนูเอง
ใช่ แล้วก็ตื่นเต้น นี่น้อง CLAIREBELL
ใช่นี่คือ CLAIREBELL นะคะ
ใช่ครับก็ตื่นเต้นแต่ผมเชื่อว่า CLAIREBELL จะทำให้ทุกๆคนแบบเหมือนแบบดีใจแล้วก็มีความสุขครับ
หรือว่าลูกๆบ้างเอาแม่ใหม่แนะนำลูก
น้องคนนี้นะคะ2 ขวบครึ่งนะคะคนนี้ชื่อน้องเมเบิลนะคะ
ครับ
แล้วก็คนนี้ชื่อน้องแป้งจีนะคะ
ครับ
ก็นักวิทยาศาสตร์กับนักบอลมาเจอกันนะคะ
บันเทิงเลยค่ะ
ไม่รู้จะเป็นยังไงมาสายนักแสดงดูก็ต้องมาฝึกการแสดงใหม่หมดเลยค่ะ
ใช่ ครับ
แต่ว่า inner เขามีของ
อืม
ก็เลย push ไปทางสายแบบศิลปะได้ค่ะ
ไบเบิลกับแบ็กกี้บ้างวันนี้มาถึงแล้วรู้สึกยังไง
รู้สึกดีใจมากๆค่ะ ก่อนอื่นก็คือแบบขอบคุณค่ะที่หนูได้มีนามสกุลเป็นแบบเมเบิลไมมี
โอ้ยว่าตอบดีจัง
เฮ้ย
ตายแล้ว
แรกที่หนูตอนนี้ก็ขอบคุณพี่ค่ะ
อุ้ยตลก
ใช่หนูละหนูดีใจมากๆเลยค่ะแล้วก็ขอบคุณที่มี partner แบบน้องน่ารักมาก
มันยากไหมลูกเหนื่อยไหมคะเหนื่อยไหม
มัน
ภูมิใจไหม
ภูมิใจมากๆค่ะ เรียกว่าสมกับ ถึงมาเหมือนแบบว่า สุดยอดมากๆเลยที่มาถึงตอนตรงนี้
การรอคอย
ใช่สมการรอคอยค่ะ แล้วก็หนูรู้สึกภูมิใจในตัวเองละ
อืม
คนมากๆ
แสดงว่าที่ผ่านมามันเหนื่อยมากใช่ไหมลูก
เอ๊ะ
เฮ้ย
หมายถึง
ถามพี่ดูไม่ดี
ไม่ หมายถึงว่าการถ่ายทำงาน
การบ้านมันหนัก
มันอึดอัดมาก
บทบาทเป็นอุปสรรค
โอ้หนูรู้สึกมีความสุขมากๆ แล้วหนูแบบดีใจมากๆที่ตัวเองได้มาอยู่ณตอนนี้ตรงนี้ค่ะ ใช่
ของหนูแล้วลูก
ค่ะหนูก็
แป้ง
จี
อย่างแรกเลยหนูต้องขอบคุณพี่ๆค่ะที่ให้โอกาสนี้กับหนู เพราะว่าหนูไม่เคยผ่านการแสดงมาก่อนเลยค่ะ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแรกเลย แล้วก็ได้แสดงเป็นตัวหลักเลย ก็ต้องขอบคุณโอกาสจากพี่ๆค่ะ แล้วก็ขอบคุณพี่เมเบิลแล้วก็พี่ๆจากทุกฝ่ายค่ะ ที่ทำให้วันนี้มันเกิดขึ้นได้ค่ะใช่หนูดีใจมากๆ แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆค่ะ ที่วันนี้ผลงานชิ้นนี้ก็จะได้ออกไปให้กับทุกคนได้ดูใช่
วันนี้แม่มาดูไหมแม่
วันนี้มาดูค่ะแม่มาดูด้วย
เออ
แม่มาจากภูเก็ตเนาะแม่บินมาเลยภูเก็ตทุกคนนะเด็กในค่าย
ใช่ค่ะบินมาเลย
เอาลูกชิ้นมาฝากป่ะ
แม่บินมาต่างจังหวัดหมดเลยนี่โคราช
แม่ลูกชิ้นภูเก็ต
พี่เตยอยากกิน
อยากกินลูกชิ้นภูเก็ต
อย่างสองคนรู้สึกว่าอะไรที่มันยากที่สุดที่เราสามารถผ่านมันมาได้นะวันนี้แล้ว
ไม่ใช่
อ๋อ
เอาน้องก่อนลูก
ถามน้อง
เอาลูกก่อนเป็นไงบ้าง
อ๋อ อ๋อนึกว่า
ลูกจะตอบว่าใหม่ อ๋อพี่ใหม่เองอ๋อพี่ใหม่เอง
กับสิ่งไหนที่ยากที่สุดที่รู้สึกว่าเราสามารถทำมันผ่านได้
เรียกการ acting แล้วกันค่ะแบบว่าหนูได้รับทักษะเพิ่มทุกครั้งในแบบเวลาที่พี่ๆเขาสอน
อะไรยังไงบ้าง
ได้ความรู้เพิ่มตลอดเวลา ทุกๆคิว
อืม
ทุกๆแบบการฝึกฝนของอีก
หนูก็ จริง ๆ การแสดงมันท้าทายมากๆค่ะ เป็นเรื่องแรกของพวกหนูทั้งสองคน แล้วก็เป็นถือว่าเป็น เรื่องที่ค่อนข้างยากหนูค่ะในระดับหนึ่งเลย แต่ว่าพี่ใหม่พี่เต๋อก็ไม่เคยแบบปล่อยเราเลยค่ะ แบบว่าในการหมายถึงว่า
มันดีใช่ไหม
ในการถ่ายค่ะ ในการถ่ายคือพี่ๆก็จะมาอยู่หน้าเซตมาคอยช่วยไกด์ช่วยแนะนำพวกหนูตลอดก็คือ เวลาหนูไม่มั่นใจหรือว่ากลัวพี่ๆก็จะแบบเอ้ยมีพี่อยู่ตรงนี้นะ ก็ต้องขอบคุณ
อุ่นใจ
อย่างเต๋อกับใหม่แบ่งหน้าที่กันยังไงในกองที่ต้องทำ
อ๋อชัดเจนเลยครับคือผมจะไปดูแลเรื่อง part production ครับเรื่องเขียนบทอะไรเรื่องแบบการถ่ายทำอะไรส่วนคนนี้เขาจะเป็น part ของ artist management ครับจะดูแลเขาจะใกล้ชิดเด็กๆมากก็จะแบบเหมือนต้องแบบเหมือนปรับ look ต้องแบบเหมือนสอนการแสดงพาไปออกงานเลือกเสื้อผ้าแม้กระทั่งแบบตื่นกี่โมงก็ต้องบอกว่าควรจะตื่นเช้าอะไรอย่างเงี้ยนอนจะนอนดึกอะไรอย่างเงี้ยครับเขาดูแลคือน้องใหม่ดูแลแบบ เหมือนเป็นแม่เป็นพี่สาว
อย่างใหม่แบ่งเวลา
เหมือนครอบครัว
แบ่งยังไงเพราะว่างานเรางานส่วนตัวเราก็มีงานส่วนรวมเราก็ต้องทำ
งานตัวเองก็เยอะอย่างเงี้ย
ค่ะก็อย่างใหม่เองอะค่ะพอจบงานส่วนรวม ก็คือใหม่อย่างใหม่เองก็หลังจากจบไม่อยู่อะค่ะมันจะมีแกลบว่างสักพักหนึ่งที่ใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ใหม่ก็คุยในขณะเดียวกันใหม่ multitask มากใหม่ทำได้หลายอย่างพร้อมกันใหม่ก็จะคุยกับทางช่องวันเรื่องโปรเจกต์ต่อไปใช่ไหมแล้วก็ใหม่ก็รู้แล้วว่าใหม่มีวรนาถต้นปี ซึ่งปีนี้ใหม่ก็จะพอจบไม่อยู่ใหม่จะมี gap หนึ่งว่างๆเนี่ยใหม่ก็ลุยงานเบื้องหลัง ลุยเบื้องหลังดูแลเด็กทำให้เต็มที่อะไรเงี้ยถึงบอกว่าเนี่ย CLAIREBELL เสร็จแล้วขอให้ประสบความสำเร็จหลังจากนี้แม่จะไปเป็นวรนาถแล้วนะ แม่ก็จะไปคลายตะขาบต่อดังนั้นก็ใช่จะเป็นคุณยายแล้ว ก็จะไปโฟกัสในเรื่องของ แต่ในขณะเดียวกันล่ะ ต่อให้ถ่ายอยู่แนวนาก็คงจะต้องมี
เด็ก
ลูกๆเองก็ต้องดูเผื่อว่าเขามีแฟนนี้มีอะไรอย่างเงี้ยไหนเองก็ต้องเป็นคนดูแลไปด้วย
ๆได้ดั่งใจเราไหม สองคนเนี้ยผลผลิตของเราอะได้ดั่งใจ
เกินคาด
อ๋อ
ภูมิใจมากๆสิ่งหนึ่งที่ใหม่รู้สึกดีใจคือ
ลุ้น
เขาเป็นเด็กดี สองคนนี้เขาเป็นเด็กดีแล้วก็แบบว่า ใช่รู้สึกดีภูมิใจนะ ค่ะ
แต่พี่เขาเข้มงวดกับเรายังไงบ้าง
พี่ๆเขาเข้มงวดกับเรายังไงบ้างเป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับ
ไม่ได้เรียกว่าเข้มงวดเรียกว่าแบบว่าเขาเรียกไกด์ในทางให้เราไปในทางที่ดีค่ะแล้วก็บอกว่าอะไร
แต่ ใช่แต่ว่าถ้าสมมติ เด็กๆเราแอบดื้อแอบซนอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ไม่เกี่ยวแล้วนะคะ
เพราะถือว่าเราสอนดีแล้ว
เพราะว่าเราสอนแล้ว
เออสอนดีแล้ว
แต่ว่าทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอะไร ทุกคนต้องใจเย็นเพราะเด็กก็คือเด็กก็ต้องให้เขาเติบโตไปในทางที่เขา มั่นใจ เราจะไปแบบบังคับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นก็ค่อยๆทะนุถนอมกันไปค่ะ
อย่างใหม่ดีใจมันยังไงถ้าน้องเล่นไม่ได้หรือว่า มันยากมากเราเป็นทั้งพี่เป็นทั้งผู้จัดด้วยมันต้องยังไง
ใช่ ใช่สำหรับใหม่อ่ะใหม่ part ผู้จัดอ่ะใหม่ค่อนข้างจะแบบ ไม่เอามาไว้ในตัวเองเลยใหม่จะเน้นเป็น part ที่แบบ เขาเป็นน้องเป็นคนในครอบครัวเราเวลาแต่เวลา acting อะไรง่ายเพราะว่าเรารู้ได้ไงว่าจุดไหนไปแค่โดน ที่แบบโดนจุดนี้นิดเดียวปุ๊บเขามาเลยอารมณ์มาเลยเรารู้หมดเพราะหนูรู้ทุกอย่าง ของเด็กทุกคนหมายถึงว่ารู้พื้นเพว่าแต่ละคนเองเนี่ย sensitive เรื่องอะไรถ้าเขียนบทเขียนเรื่องเขียน touch ตรงนี้นะเขาจะมาเร็วมากอย่างเงี้ยเขาจะรักครอบครัวรักคุณยายเพิ่งเสียคุณยายไปเขาก็จะอย่างวันนี้ก็ใช่ก็จะคิดถึงคุณยาย น้องแป้งเขาก็จะแบบ คนนี้ร้องไห้ง่ายอ่ะไม่แทบไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะแล้วก็แสดงเก่ง
แป้งแป้ง แป้ง sensitive
ใช่คนนี้เขามีของเขาอยากเป็น acting coach
ใช่
เขาอยากเป็น acting coach แล้วค่อยๆไต่ไปนะลูกเป็นนักแสดง
ค่อย
จะพัฒนาไปเรื่อย
อย่างเราสองคนระหว่างพี่เต๋อพี่ใหม่เรากลัวใครมากที่สุด
โอ้โห
ๆเป็นคำถามที่น่าสนใจครับ
ตาด้วย
คิดว่าเขาไม่อยู่ตรงนี้คิดว่าเราอยากพูดอะไรก็พูด
ก็ค่ะทั้งสองท่านเลยค่ะเพราะว่าหนูเคารพทั้ง
อ๋อ
อ่ะไม่งั้นจำแนกว่าพี่เต๋อน่ากลัว
สองท่าน
แบบไหนเออไหนแบบไหนยังไง
ยังไงพี่ใหม่แบบไหน
พี่ใหม่เขาอุ๊ย
เอาจริงเอาจริงว่า
เมาเลยลูกเมาเลย
ผมยังกลัวน้องใหม่เลย
เออ
รู้อันนั้นรู้
ครับ ครับผม
อะไรยังไงพี่เอาพี่ใหม่ก่อน
พี่ใหม่เขาจะเป็นคนแบบว่า
เอาพูดความจริงลูก
ด่านแรกเราจะเจอพี่ใหม่ก่อน
พูดอยู่ อ่ะ
แต่ถ้าพี่ใหม่พอเจอด่านพี่ใหม่เสร็จถ้าผ่านเข้าด่านพี่เต๋อแปลว่าเราเริ่มเราแปลว่าสถานการณ์นั้นเราเริ่มหนักแล้วแปลว่ามันร้ายแรง
ยังไงมันลองเล่า moment นะมันเกิดอะไรขึ้นหรือว่ามันสิ่งที่เราคิด
อ๋อเหมือนพี่ใหม่เขาจะพูดอีกรอบแรกก่อนถ้าแบบว่าอ่ะแล้วพี่เต๋อก็จะมุมมองที่สองอ๋อหนูขอโทษค่ะ
ตะโกนทำไมอะลูกตะโกนทำไมพี่โกรธพี่หรือเปล่า ไม่โกรธพี่ใช่ไหม
แต่ตอนนี้พี่ใหม่เก่งมากเลยนะ
ใช่เหมือนแบบ
อยากรู้เขาจะพูดอะไร
อ่ะต่อลูก
ไม่แบบเรื่องทั่วไปเลยค่ะแบบการทำตัวยังไงให้เหมาะสมและเป็นเด็กที่น่ารักค่ะ
อ่ะ
ใช่ก็พี่ใหม่ก็จะหนึ่งรอบก่อนถ้าเข้ารอบสู่ด่านพี่เต๋อก็แสดงว่าอันนั้นต้องปรับปรุงจริงๆแล้วนะมันไม่ได้แบบเล่นๆแล้ว
มันเรื่องใหญ่ละ
คือถ้าแบบ
นะเขาเด็กทำไปเลย
ถ้าพี่เต๋อพูดแปลว่าพี่ปล่อยแล้วไงลูก
ใช่ใช่
เล็บ ทุกเกิดใหม่ขึ้นทุกวันเพราะว่าดาวิกาขยันเล็บมากเล็บเล็บเล็บ
มันไม่เข้าอุปมาแต่ว่าจริงๆนะเล็บกรุ๊ปคือเกิดขึ้นจริง
เอาเหรอ
ครับ
หนูชอบเล็บทุบ
ทำไมอ่ะ
เขาชอบเล็บกรุ๊ปเวลาที่เขาแบบ
ไม่ไหวแล้วไปแล้วไปเลยแล้วกันปึ้งไป
ไม่ไหวแล้วแล้วออกระเบิด
ฮิวจิตใจ
เลย
ก็คือใหม่เรีย
ใช่ค่ะแต่มันเข้าง่ายง่ายพี่
เล็บไปจากกรุ๊ป
แล้วใครเอาเราเข้าอ่ะ
หนูก็ไม่อ้อนมันเอาหนูเข้า
พี่ใหม่ออกพี่ใหม่แบบพาพี่เข้าหน่อย
ออกเอง เอาเอง
พาพี่เข้าคุกหน่อย
หนูก็บอกว่าแบบเออหายโกรธแล้ว
โอ้ย
จริงๆตอนแรกเราตกใจไหมตอนที่เขาเล็บคุกออกไปอ่ะ
ไม่ได้หนูก็แบบ
ชินแล้วมั้ง
อุ้ยครั้งแรกคือ
หนูก็ ตกใจมากหนูแบบ
ใช่
อุ้ยหนูทำอะไรผิดมากๆหนูแบบรู้สึกผิดมากๆกับพี่ใหม่หนูขอโทษแล้วก็สักพักพี่ใหม่ก็ เอาพี่เข้าหน่อย
แต่ว่าพอตอนวันที่ออกจากคุกไปกับวันที่กลับเข้ามาบทสนทนาไม่มีอะไรคืบหน้าไปเลยยังเป็นอันเดิมไม่มีใครกล้าคุยไม่มีใครกล้าพูด
ก็คือทุกคนกำลังช็อกน้ำกันอยู่
ใช่ฮะเงียบเงียบคุกเงียบมาก
ชอบน้ำชอบน้ำค่ะ
อ่ะเราเป็นไงบ้างพี่ใหม่
ชินนะชินยังอ่ะอยู่
น่ากลัวยังไงบ้างสำหรับเรา
ของหนู
ไม่ถามโหด
หนูรู้สึกว่าก็ด้วยความพี่ใหม่ห่วงมากๆค่ะพี่ใหม่ก็จะพูดตรงๆเลยแต่ว่าพี่ใหม่พูดปุ๊บพี่ใหม่ก็จบเลยแล้วใหม่ก็จะแบบอ๋อโอเคหนูต้องปรับปรุงเพราะว่าถ้าหนูไม่ได้ผิดจริงๆเขาคงจะไม่พูดก็
แต่ใหม่พูดแล้วใหม่จบเลยไงแต่ว่าบางคนเขาจะไม่จบอารมณ์เขาก็จะไปต่อเลยแต่ใหม่คือแบบใหม่จบอะไรเงี้ยก็เราต้องปรับ
ใช่
ที่จริงใหม่ อะไรนะไม่ได้หนักใจเพราะว่าสร้างซีนให้น้องเขาหรือว่าเราไม่ได้หนักใจจริง
คือบางทีอ่ะไอ้เรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นแบบ มันยิบย่อยเนาะอยู่ด้วยกันมันน้อยมันไม่ได้เรื่องใหญ่นะคะมันแบบบางเรื่องก็ใหญ่
อืม
บางเรื่องก็ใหญ่เป็นแบบเรื่องที่แบบต้องประชุมทีมอะไรเงี้ยก็มีค่ะซึ่งส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นการ
ครับ
ปรับให้เด็กๆเรียนรู้เราต้องเข้าใจก่อนว่าเด็กๆที่เข้ามาในวงการอะค่ะมันจะมีทุกคนจะมีความเป็นตัวของตัวเองพอเข้ามาในองค์กรก็ต้องแบบรับรู้ว่าโอ้เดี๋ยวจะทำงานมันจะหนักนะต้องเจออะไรบ้างเคารพผู้ใหญ่นะเจอทุกฝ่ายนะไปกองถ่ายเนี่ย ไหว้ทุกคนทำตัวคือแค่แบบสมมติว่าหนูได้รับรู้ว่าน้องคนนี้เข้ากองแล้ว เหมือน ถ้าลืมไหว้ใครหรืออะไรอย่างเงี้ยหนูก็จะอัพโพสเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนถ้าแบบ
ครับ
เห็นว่าน้องหลุดพฤติกรรมไปเด็กอาจจะทำอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ทันคิด
แล้วเขาไม่ทันคิดอะไรเงี้ยหนูก็จะเข้าบอกเลยว่าลูกอันนี้อันนี้แบบนี้นี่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 อะไรเงี้ย เราก็จะบอกเขาเลยคือเราก็อยากจะให้น้องอ่ะเป็นเบื้องหน้าที่มีคุณภาพแล้วก็เป็นเบื้องหลังที่พี่ๆทีมงานเบื้องหลังเลยนะหมายถึงว่าทั้งทีมไฟทีมทุกทีมเลยทีมตากล้องอ่ะ อยากให้ทุกคนรักอยากให้เขาเป็นนักแสดงไม่ได้อยากให้เขาเป็นแบบ คืออยากให้โตไปแล้วไปทำงานเป็นตากล้องได้
ครับ ไม่
อยาก
แต่แบบ
เออ
ไม่เป็นอยากเป็นแบบอยู่กับพี่ๆได้
พี่เขาแบบสอนตั้งแต่แรกเลยค่ะตั้งแต่กระบวนการเริ่มแรกที่เขาก็จะให้ไปดูสมมติเราไม่มีคิวเราก็ ไปดูกองว่าใครพี่เขาทำงานยังไง
ใช่ ลองให้เขาไปเป็นสวรรค์อย่างเงี้ย
ครับ
สุดๆค่ะไป
สุด
สุดๆจริง
ทุ่มสุดตัวแล้วเราถือว่าเราได้อยากจะสร้างสิ่งที่ แบบไม่เคยมีมาก่อนให้ทุกคนได้ลองดูค่ะว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ
อืม ครับ
เต็มที่แล้วค่ะ
ในส่วน ของบทคนก็คาดหวังเหมือนกันว่าเต๋อมันมีเขียน
อ๋อครับ
เราต้องเสริมอะไรให้น้องๆมาบ้าง
อะไรนะครับ
ต้องเสิร์ฟอะไรให้น้องๆและน้องๆเสิร์ฟอะไรให้คนดู
ก็คือจริงๆแล้ว ตอนแรกผมก็เหมือนกับผมก็ต้องยอมรับว่าผมไม่ได้มีประสบการณ์การเขียนบท girl love มาก่อนนะครับแต่ว่าเรารู้สึกว่าสุดท้ายแล้ว girl love อะสิ่งหนึ่งที่มันแบบมันเหมือนกับสิ่งที่เราเคยทำมาคือสุดท้ายมันเป็นเรื่องความรักนะมันเป็นสองคนที่เขามีความรักต่อกันผมก็เลยใช้เรื่องความรักเนี่ยเป็นจุดนำแล้วก็เอาความ ประเด็นต่างๆเอาเนื้อเรื่องความเข้มข้นต่างสอดแทรกเข้าไปครับแล้วก็ให้ความรักของสองคนเป็นตัวนำไปก็เลยมันเป็นที่มาของการตั้งชื่อเรื่องว่า CLAIREBELL เพราะว่ามันเป็นเรื่องของคนสองคนคือแคลร์กับเบลก็เลย ก็ใช้ประสบการณ์การเขียนบทขึ้นมาก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันนะก็คือผมก็ทำมาแต่หนังอะไรเงี้ยก็ คนที่เห็นก็จะเห็นว่ามันก็จะมีความแปลกตานิดนึงเพราะว่าเราก็อยากจะให้แบบได้ feeling ของความเป็นภาพยนตร์เลย
แต่เข้าไปดูวันนี้ก็จะทรงเหมือนดูหนัง
ใช่ครับมัน
จะเป็นเหมือนหนัง
ใช่ครับ
ใช่เราถ่ายมาในแบบหนังอยากให้ on ลงทุก EP
ใช่ใช่
ได้ครับจ้า
แต่ไม่มีเงิน แต่ไม่มีเงินครับ
ได้ค่ะจ้า support กันเยอะๆจะไปดูในโรงเดี๋ยวแม่เคลียร์คิวสองคนนี้ให้มาดูด้วยเลย
ครับ ใช่ ใช่ โอเค
ให้น้อง
ฝากเลยค่ะฝาก
ค่ะฝากด้วยนะคะ CLAIREBELL คลั่งรักนักโทษค่ะมาลุ้นกันว่าความรักระหว่างแคร์กับเบลนะคะ ในสถานที่ที่ดูไม่มีเขาเรียกอะไรนะคะไม่มีความหวังจะเกิดอะไรขึ้นบ้างค่ะใช่ค่ะสามารถติดตามนะคะ CLAIREBELL คลั่งรักนักโทษนะคะ ทุกวันเสาร์เวลา สามทุ่มครึ่ง ทางช่องวัน 31 ค่ะ แล้วก็ YouTube My Media Production และก็มีเวอร์ชัน uncut นะคะที่ oneD ค่ะ
มีอะไรอยากบอกแฟนคลับไหมคะลูก
เรียกว่าจะ peak ทุก EP แน่นอนฝากติดตามด้วยนะคะ
โอเคจ้าขอบคุณ
ขอบคุณนะครับ
insert ค่ะ insert ก็คือต้องดูให้ครบทุกกล้องพี่เขาอยากให้ได้ทุกกล้อง
แม่แม่
สแกนกล้อง
ให้ระวังนะระวังนะ
เริ่มต้นจากมือถือนี้ก่อนเลยนะครับผม มือถือนี้นะลูกนะพี่เต๋อครับผมขออนุญาตครับ1 2 3ครับ1 2 3ขอบคุณครับ
เนี่ยใส่เรียกบอกก็มอง ทางนี้ละหนึ่ง
ย่อๆหลบหลบ
อุ้ยครับอุ้ยพูดบนชื่อคนเดียวเลยอ่ะ
แต่วันนี้มันไม่ยืนกลางไง มันบอกว่ากล้องตรงแต่มันไม่ยืนกลางเลย เอา ทุกคนได้ไปฝั่งนู้นก่อน คนนั้นชื่อพี่ตีคนนี้ชื่อพี่เบล ฮัลโหลฮัลโหลพี่อ่าน
เดี๋ยวทางนั้นเสร็จขอทางนี้อีกรอบนะคะ 1 2 3
ต่อด้วยนี้ต่อด้วยพี่ใหม่ ไปตรงกลางไปตรงกลาง เป็นบ้านกลุ่ม
หนึ่งสองสาม
ต้องขนาดผม
ต่อไปนี้นะคะต่อไปนี้นะคะ
แล้วก็มา
เข้ากลางระวังสาย ยืนได้ยืนได้ไม่ต้องย่อ ลองมายืนดีกว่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 า
นะครับ
ขอมือถือลูกมือถือนี้ครับผม1 2 3 1 2 3ครับ อันนี้ลูก จอย ขอบคุณครับ
ขอน้องสองคนยืน
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไปกับพี่เต๋อไปไหนไม่ได้ ไปต่อ
สักครู่นะคะสักครู่นะพี่เสิร์ชก่อนนะคะพี่เสิร์ชก่อนโอ้ยตลอดเลย
ถึงช่วงเวลาเราแล้ว
ไม่ทันไม่ทันของพี่ยังไม่ถ่ายไม่ใช่หรอ เล็กก่อนแล้วค่ะโอเค
ขอที่ครับ
นิ่ง
ถ้าเกิดยังไม่ record ทำงาน
record แล้วจะจับหนูนะ
เดี๋ยวเราข้างหลังสักครู่นะคะ
อยู่อย่างนั้นอาบิดอยู่อย่างนั้น พูดอะไร
เรื่องเลยนะ พี่เต๋อพี่ใหม่ทำเรื่องนี้มันมีทะเลาะกันไหมอ่ะเพราะว่าแต่ละคนต้องดูในแต่ละส่วน
เอาละ
ยังไม่ถึง
มีเถียงมีเถียงกันครับ
มีเถียงค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็น
เรื่องแบบซีมากกว่าที่แบบว่าหนูอยากได้แบบนี้ตา ผู้กำกับอยากได้แบบนี้พี่เต๋ออยากได้แบบนี้พี่เต๋อเขาค่อนข้างละเอียด แล้วใหม่ก็จะแบบ ถ้าใหม่ทักท้วงแล้วแล้วรู้สึกว่าพี่เขาไม่ยอมใหม่จะมี sense ว่าเขาไม่ยอมแน่ๆเลยใหม่ก็จะปล่อยเพราะว่าเขาลงผู้ใหญ่ ถือว่าเขาเป็นผู้ใหญ่มา
ไม่มีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นมาที่รู้สึกแบบว่ารู้เลยว่าพี่เต๋อ ไม่ต้องยอมน้องใหม่อะไรอย่างเงี้ย
มีบ่อยมากแล้วพี่เต๋อก็จะชนะใช่ไหมคะแล้วรู้สึกว่าหลังล่าสุดเนี่ยเหมือนเขาอะ คิดว่า ใหม่ต้องยอมใหม่ก็เลยหงายการ์ดว่าที่ภรรยา
ก็คือสิทธิ์
ขอใช้สิทธิ์นี้เลยเหรอ
เงียบเลยอะเงียบหนูเลยแบบโอเคพี่ใช้มานานแหละ
บริบทคือให้เลือกระหว่างสิ่งที่พี่จะเอา กับหนู ใช่ครับจะเลือกอะไร
ทำไม
เป็นอะไรที่แย่มากทุกคนอย่าทำแต่ว่ามัน work ว่ะ บอกว่าถ้าพี่จะเอาอันนี้ก็ไม่ต้องมีหนู
ทำไมเหตุการณ์นั้นทำไมใหม่ถึงหงายการ์ดอันนี้ขึ้นมาทั้งที่ก่อนหน้านี้เราก็ยอมมาตลอด
อันนี้มันกึ่งๆไม่เกี่ยวกับมันข้ามมาเป็น artist management
ฝั่งเรา
คือจริงๆแล้วผมจะดูแลเรื่อง production เรื่องการถ่ายทำครับส่วนเขาจะดูแล artist management ทีเนี้ย ตัวผมเองก็ไปก้าวก่ายในส่วนของเขานิดนึงแหละผมรู้สึกว่าเออจริงๆควรจะเป็นแบบนี้นะอะไรเงี้ยในด้าน artist management แต่เขาบอกว่าไม่เขารู้สึกว่าอยากให้เป็นแบบนี้แต่ผมก็ทีเนี้ยมันก็เริ่มเถียงกันไปเถียงกันมานั่นแหละ
แล้วก็เดินห้างกันไม่รู้เรื่องอ่ะนี่ก็นั่ง หนูก็เลยหันไปบอกโอเคพี่เอางี้นะ เอาแบบที่ไม่มีหนู
อืม
แสดงว่า แล้วหลังจากนั้นก็เดินห้างชิลเลยค่ะสบายแบบว่า
ครับก็
happy เลย
ผมก็ทิ้งไปเลยเพราะว่าสุดท้ายผมก็รู้ว่าอะไรสำคัญกับชีวิตผม
เออ
ไลฟ์สไตล์เลย
รู้